สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กันที่ งานกิจกรรมสำคัญนะวันนี้ตามที่ได้ประกาศบอกทุกๆท่านไปนะครับกับเสียงธรรมจากมหายานรถไฟสายบุญวันนี้นะครับมากับองค์โสรพานันพจน์ท่านเจ้าวาดวัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะครับนำกิจกรรมดีๆตรงนี้มาช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับวันนี้งานที่เราจะเริ่มต้นก็คืองาน โครงการเย็บแผ่นดินด้วย ศิลปะนะครับโครงการนี้มีคุณค่ามากแต่โครงการนี้จะไม่เกิดเลยถ้าหากว่าบุคคลท่านนี้ไม่เป็นผู้อำนวยการหรือมาคอยอำนวยการให้งานตรงนี้ได้รับความราบรื่นนะครับผมอยู่กับท่านพลเอกวิทยา วชิรคุณนะครับอดีตผู้อำนวยการศูนย์ ปฏิบัติทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับที่ปรึกษาวปอนะครับกราบสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับท่านมาเปิดงานในวันนี้ก็ กิจกรรมวันนี้นี่ไฮไลท์สำคัญสำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติงานด้านนี้หรือความช่วยเหลือสังคมแบบนี้นะครับมีแนวส่งเสริมยังไงบ้างครับตามนโยบายของท่าน
สำหรับแนวทางนะครับ จริงๆแล้วภารกิจของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดหรือว่าศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติเนี่ย
ครับ
หน้าที่หลักของเราคือการเก็บกู้
ครับ
ทุ่นระเบิดเพื่อให้ประชาชนปลอดภัยแต่ขณะเดียวกันเมื่อเราลงทำงานแล้วเนี่ยตัวศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดเนี่ยก็มีพบอีกประเด็นหนึ่งคือมีผู้ประสบภัยคือ
ครับ ครับ
victim ภาษาอังกฤษก็เรียก victim อยู่จำนวนมากถึงแม้ว่านะครับหน่วยงานของรัฐที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้การดูแลแต่เราก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งก็ทั่วถึง
โอ้ครับ ครับ ฮะ
บางครั้งก็ไม่ทั่วถึง
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ย ผู้ประสบภัยเหล่านี้ อายุการใช้งานของ ขาเทียมหรือแขนเทียมแขนขาเทียมเนี่ยมันก็จะมีอายุหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ได้รับการช่วยเหลือจากนานาชาติบ้าง เอ็น
ครับ
จี โอ บ้าง
ฮะ
นะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ของไทยเราเนี่ยเราถือว่าดีที่สุดแล้วเพราะมีกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาดูแลมีโรงพยาบาลสามารถไปดำเนินการได้แต่โครงการนี้มันกันเริ่มเริ่มมาเนี่ยจริงๆแล้ว
ฮะ อ๋อ ครับ
จาก การ ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ซึ่งมีภัยจากกับระเบิดทุ่นระเบิดซึ่งมากกว่าเราอีกนะครับประเทศเพื่อนบ้านก็คือลาวกัมพูชาและเวียดนาม
โอ้โห โอ้ครับ
พื้นที่ปนเปื้อนเราเนี่ยประมาณสี่ร้อยตารางกิโลเมตรตามแนวตะเข็บชายแดนแล้วก็ผู้บาดเจ็บจากทุ่นระเบิดกับระเบิดเนี่ย
ครับ
สมัยแรกๆเนี่ยสมัยแรกๆที่เราร่วมในอนุสัญญาตัวนี้อาจจะเฉลี่ยปีละเป็นร้อยแต่ปัจจุบันเนี่ยปีละ คนหรือสองคนเท่านั้นเองแต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาที่ผมเพิ่งไปเยี่ยมมาเนี่ยยังเฉลี่ยปีละร้อยกว่าคน
อ่าครับ ครับ
ที่เหยียบกับระเบิดทุ่นระเบิดแล้วการปนเปื้อนเขาเนี่ย
อืม
ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศ
ครับ
คือพื้นที่อย่าอย่าว่าแต่เรื่องของการ ใช้ใช้ในชีวิตประจำวันเลยในการทำกสิกรรมเกษตรกรรมเนี่ยแทบจะทำไม่ได้
ฮะ ครับ
คราวนี้โครงการนี้เมื่อสักสองปีปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ได้ไปทดลองทำกันที่กัมพูชา
ครับผลเป็นยังไงบ้างครับ
ทดลองทำ ผลผลปรากฏว่าสิ่งสิ่งแรกก็คือทางศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดของกัมพูชาเนี่ยก็ได้เห็นด้วยกับแนวความคิดนี้คือนอกจากการเก็บกู้แล้วจริงๆอีกส่วนหนึ่งเนี่ย เมื่อประชาชนปลอดภัยแต่ประชาชนส่วนที่ไม่ได้ไม่ปลอดภัยล่ะเราจะช่วยอย่างไรให้เขากลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้
ครับ เออ อา ครับ
โดยเฉพาะผู้พิการเปิดโอกาสให้เขากลับมาใช้ชีวิตสังคมได้ก็ได้รับความร่วมมือจาก
ครับ
บริษัทบุญรอดนะฮะเบียริโอ
อาบุญรอดบริวเวอรี่
แล้วก็ มูลที่ขาเทียมแห่งประเทศไทยก็ไปทำได้หนึ่งร้อยยี่สิบขาที่กัมพูชา
โอ้อย่างไร
พอทำเสร็จเรียบร้อยสมาคมเรียกว่าสมาคมแซ่ลิมดีกว่า
ครับ
ของประเทศกัมพูชาบอกว่า สมาคมแซ่ลิมพร้อมจะ ทำครับเดี๋ยวผมจะทำกันเองแต่ว่าขอ
อา
ทางมูลนิธิขาเทียมเข้าไปช่วยทำให้แต่ปีหน้าเห็นตั้งเป้าว่าสองร้อยขา
โอ้ สองร้อย นะครับ ครับ
และขณะเดียวกันทางน้องพินนะฮะดรพินเนี่ย
อา
ก็มาปรึกษาผมว่าอยากทำกับประเทศเพื่อนบ้าน สองสาม ประเทศ
ครับ
ก็ก็เลยบอกว่าลองลองทำกัมพูชาไหมตรงอำเภอจองกระสานซึ่ง
ครับ
ติดกับอำเภอน้ำยืนเราเนี่ย
อา ใกล้ ๆ กันนะครับ
อ่าเมื่อก็ได้ทดลองไปทำแล้วได้ได้ได้ผลนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องความร่วมมือแล้วก็มีผลตรงกับ เพื่อนเพื่อนบ้านเรานะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการวันนี้เองผมก็ถือว่าได้รับเกียรติแล้วก็
ครับ
ต้องชื่นชมนะฮะกับความตั้งใจของดรพิน
ครับ
ในการที่ทำให้กับทาง พี่น้องชาวโดมประดิษฐ์คืออำเภอน้ำยืนซึ่ง
ครับ
รัฐเข้ามาดูแลอยู่แล้วแต่บางครั้งเนี่ยกว่าจะเดินทางเข้าไปถึงถึงแม้ตรงด้านนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นศูนย์ขาเทียมของอำเภอโดมประดิษฐ์
อืมใช่ ครับ
นะครับก็มีการซ่อมแซม ดูแลกันได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ระบบของการสนับสนุนเนี่ยมันจะไม่แม่นมันจะไม่ คือประเทศไทยเราต้องยอมรับว่าระเบียบมันเยอะ
<chuckles>
<laughs> ระเบียบมันเยอะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไปตามระเบียบบางทีมันก็ช้านะฮะ
ครับครับ
ก็พอทางพินมาทำตรงนี้ตรงก็ได้อีกสามสิบสามขา
สามสิบสาม ขาวันนี้
เอ่อสามสิบสองคน
ครับ ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะหรือสามสี่คนสามสามขาก็ไม่ทราบเนี่ยก็ได้ได้ได้เพิ่มเติมมาแล้ว
ครับ ๆ
อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ การเยียวยาทางจิตใจเราต้องยอมรับเยียวยาทางจิตใจเพราะว่าเราเดิมเราเห็นแต่ขาเทียมใช่ไหมฮะแต่ว่าขาเทียมที่ทำที่กัม
แน่ ครับ ครับ ๆ
กัมพูชาที่เราทำครั้งนั้นเนี่ยเป็นขาเทียมแต่กัมพูชาครั้งหลังกับทางดรพินเนี่ย
ครับ ครับ
มีงานศิลปะ
ครับ
แต่เป็นงานศิลปะที่ออกแบบโดยผู้พิการเจ้าของขาเอง
เจ้าของขายเอง
แล้วก็มีทางน้องๆจาก ที่เป็นศิลปินมาช่วย
ครับ
วาดหลักๆให้ดูสวยงามขึ้นแต่คอนเซปต์หรือว่าแนวคิดเขาเขาต้องการชอบดอกไม้
ครับ อา ครับ
ก็เป็นรูปดอกไม้บางคนต้องการปลาเป็นท้องนาท้องไร่ก็ ประกบอยู่บนขาเทียมผมถึงว่าอืมเหมือนกับวันนี้ที่ฟังรายงานของทางดรพินว่าร่วมงานกันสามส่วนก็คือในส่วนของความมั่นคง
ครับ
ในส่วนของท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็ยังมีส่วนของศิลปะ
ครับ
พุ่งตรงไปสู่ประชาชนซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากแล้วจะเห็นได้ว่าว่าภาพของวันนี้ ผู้ที่ได้รับมอบขาเทียมไปมีความสุขอันที่หนึ่งได้ขาใหม่
ครับ <chuckles> ขาใหม่
นะนะอันที่สอง
ครับ
มีความสวยงามด้วยแล้วก็เป็นผลงานที่เขาออกแบบด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
ออกแบบด้วยตัวเอง
ครับผมแล้วก็จริงๆวันนี้เป็นไปไม่ได้หรือแม้กระทั่งวันที่จองกระสานเป็นไปไม่ได้ผมเพิ่งทราบว่าทาง
ครับ
ทาง
อ่าท่านพระอาจารย์องค์สรพาน
พระอาจารย์ อ่าท่านพระอาจารย์ฮะ
อนัมพจน์ ฮะ
ได้ได้เป็นผู้ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็ยังงงๆอยู่กันว่าเออพินไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่จะได้หาตังค์มาช่วยพี่บอกพอไหวครับยังไหวแม้กระทั่งวันนี้ก็ยังยังไหวก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะโอกาสดีซึ่งผมคิดว่าในส่วนของ
ครับครับครับ
อ่า ที่มีกำลังและมีความตั้งใจและสามารถช่วย
ครับ
กลับไปตรงไปถึงประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการที่สูญเสียโอกาสแล้วกลับเข้ามามีโอกาสและมีกำลังใจที่จะกลับเข้ามาเดินในสังคมและก็ใช้ชีวิตอย่างปกตินี่ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ ถ้าเป็นบุญก็เป็นบุญมหาศาลนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์โดยตรง
ครับ ครับ
นะครับผมก็ขอชื่นชมและแสดงความขอบคุณและ
ครับ
มาณที่นี้ด้วยครับ
ครับนี่แหละครับท่านพลเอกวิทยาท่านก็ พูดอย่างอย่างที่ท่านมีประสบการณ์แล้วก็ท่านมีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านคลุกคลีอยู่กับระเบิดนะครับระเบิดที่อยู่ตามนั้นตอนนี้อยากจะขอเพิ่มเติมอีกนิดท่านว่า มันยังเหลือเยอะไหมฮะ
เอ่อณณปัจจุบันนะครับถ้าแบ่งพื้นที่กับระเบิดทุกระเบิดเนี่ยตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณเจ็ดจังหวัด
เจ็ดจังหวัด
เจ็ดจังหวัดนะฮะแต่เจ็ดจังหวัดเนี่ยคิดว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเส้นเขตแดน
ครับ
มันจะมีบางอันอยู่ตามตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ย
ฮะ
ซึ่งเราคงต้องรอการเก็บกู้ร่วมกัน
อ๋อ
นะฮะแต่ตอนนี้ก็มีมติร่วมกันไปแล้วแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับ เส้นเขตแดนนะซึ่งมันมันยังไม่ชัดเจนอันนี้คือเป็นปัญหา
ฮะ ครับ
แต่นอกเหนือจากตรงนั้นเจ็ดจังหวัดในสามปีเนี่ย คิดว่าเราเก็บกู้ได้ทันตาม
ครับ
ตามกำหนดนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราไปลงนามในอนุสัญญาจินีวาไว้ว่าเราต้องเก็บกู้ให้เสร็จนะครับ
ครับ
และขณะเดียวกันในปีที่แล้วเราเพิ่มงานอีกอันคือที่ จังหวัดยะลาสามจังหวัดชายแดน
โอ้ที่ยะลาด้วยฮะ
ยะลาก็ยังมีหลงหลงเหลืออยู่นะฮะ
โอ้ครับ
ก็ตอนนี้ชุดก็ลงทำงานถึงทางนั้นและภาคใต้ด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องยอมรับว่ายังติดชายแดนไทย ไทย เมียนมาเนี่ยไทยเมียนมาเนี่ยก็จะเหลือที่
ไทยเมียนมาด้วย
ระนองนะครับเออโทษทีฮะ ที่สุราษฎร์
ครับ
นะครับเออโทษทีชุมพรกับที่ เนินสี่เก้าหนึ่งอยู่หน่อยหนึ่งที่ชุมพร
เนินสี่เก้าหนึ่งนี่ดังมากนะฮะในสมัยอดีต
ครับ อ่าอยู่หน่อยหนึ่งแต่เข้าไปดูแล้วก็คงจะเหลือประมาณสัก สองสามตารางกิโลเมตรไม่ไม่มากแล้วก็ภาคภาคเหนือนี่หมดแล้ว
ครับ หมดแล้วนะฮะ
นะฮะ
ครับ
แล้วยังติดขอบของพิษณุโลกอยู่หน่อยเพราะว่าตรงนั้นยังมีเส้นปัญหาเส้นเขตแดนกับกัมพูชา
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะฮะภาคตะวันออกก็คือจันทบุรีตราดนี่ทางมีทางนาวิกโยธินดูแลก็คิดว่าใน
ครับ
สองสาม ปีถ้าตัดตกพื้นที่ที่เป็นปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนออกก็น่าจะเสร็จตามเวลา
ครับ
แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือก็คือสี่จังหวัด
ครับ
ที่ที่อยู่ตรงนี้คืออุบลนะครับศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็สุรินทร์
ครับ
ก็ น่าจะเสร็จตามเวลาส่วนปัญหาตรงที่จะเกิดขึ้นตามแนวชายแดนนั้นณปัจจุบันเนี่ยมีการมีข้อตกลงขั้นต้นกันแล้วระหว่างคณะกรรมการแนวชายแดนว่าเราจะเก็บกู้ร่วมกันแต่คงในรายละเอียดคงยังคงมีการวิธีกันอีกพอสมควรนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยประชาชนก็จะได้ปลอดภัยทั้งสองประเทศ
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตเพราะจริงๆแล้วชาวบ้านไม่รู้หรอกครับเขาก็เดินข้ามไปข้ามมาตามปกติ
อืม อืมจริงๆเขาไม่รู้ตำแหน่งว่ามันเกิดอยู่ตรงไหนไม่รู้
ครับแต่ว่าเป็นผลพวงจากการสู้รบในอดีตนะฮะตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่บางส่วนก็มาตั้งแต่อย่างภาคใต้เนี่ยตั้งแต่ จคม
อ๋อ
นะฮะ
ตั้งแต่สมัยนู้นมาเลย
บางอันก็ตั้งแต่สงครามโลกบางอันก็สงครามเวียดนาม
ครับ
แล้วก็ความขัดแย้งในกัมพูชา
ครับ
รวมรวมถึงพื้นที่ที่เรามีความการก่อความไม่สงบภายในบางในบางจังหวัดอย่างน่านเนี่ยก็ปิดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อฮะฮะ
น่านน่านเราก็หมดเรียบร้อยแล้วเก็บกู้ไปหมดแล้วครับ
ครับ ครับครับครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านพลเอกวิทยานะครับวชิรกุลเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้สละเวลาตรงนี้นะครับมาให้สัมภาษณ์เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ภัยที่เรามองไม่เห็นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พิษภัยที่เกิดจากการทำสงครามแล้วก็ความไม่เข้าใจกันระหว่างเขตแดนชายแดนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนั่นก็คือปัญหาที่ส่งผลพวงมายังชาวบ้านโดยตรงนะครับชาวบ้านอีกหลายๆท่านนะครับที่จะต้องประสบภัยต่างๆเหล่านี้การเก็บกู้ระเบิดหรือว่า ภัยตรงนี้นะครับอยู่ตามชายแดนเนี่ยนะครับหน้าที่ที่ทหารและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับจะมาอำนวยการนะครับเก็บกู้ให้เสร็จภายในกำหนดเวลานะครับดังนั้นก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศของการจัดกิจกรรมการที่เราได้ ร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ร่วมกับกลุ่มสมาคมภาคีองค์กรต่างๆเหล่านี้นะครับมาทำงานกันอย่างไรแล้วก็มีบรรยากาศอย่างไรติดตามชมครับ